กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วง MOST โฟร์ดี ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ส่วนในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของแสงซินโครตรอนค่ะ เรากำลังพูดถึงอีกหนึ่งนิทรรศการในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปีนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะกำลังพูดถึงสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนั่นเองค่ะ ที่ได้มีการนำเอาเรื่องของแสงซินโครตรอน แสงจิ๋วทะลวงโลกมานำเสนอกับผู้ที่เข้าร่วมงานค่ะ รวมถึงอุโมงค์แห่งแสงค่ะ ซึ่งภายในอุโมงค์แห่งแสงแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการนำเสนองานวิจัยเด่นๆ ของทางสถาบันมากมาย ยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยไข่มุกสีทองแห่งแรกของโลก รวมไปถึงงานวิจัยแสงซินโครตรอนกับการวิจัย และก็พัฒนาด้านอาหาร และก็เรื่องของแสงซินโครตรอนกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติกด้วยค่ะ มีงานวิจัยอื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจในงานนี้ และก็ในนิทรรศการนี้ไปติดตามเพิ่มเติมได้กับผู้สื่อข่าวของเราใน MOST โฟร์ดี ค่ะ
ครับผมมีหนึ่งนิทรรศการครับที่มีความสำคัญและก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือในส่วนของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้นำในส่วนของนิทรรศการครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงซินโครตรอน ซึ่งจะตรงกับคอนเซปต์ของงานในปีนี้เลยนะครับในเรื่องของแสงนะครับว่าวันนี้สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนั้นจะนำในเรื่องของแสงซินโครตรอน มาแนะนำให้กับน้องๆเยาวชนได้เรียนรู้ หรือรู้จักกับแสงนี้ยังไงบ้าง ติดตามได้จากรายงานครับ
หนึ่งนิทรรศการในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือในส่วนของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน ที่ได้นำในส่วนของแสงซินโครตรอน แสงจิ๋วทะลวงโลก รวมถึงอุโมงค์แห่งแสง ภายในอุโมงค์มีการนำเสนอผลงานวิจัยเด่นอยู่ สี่ ผลงาน ตัวอย่างเช่นไข่มุกสีทองแห่งแรกของโลก แสงซินโครตรอนกับการวิจัยพัฒนาด้านอาหาร แสงซินโครตรอนกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติก และรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นการโชว์ผลงานเพื่อที่จะให้ความรู้ข้อมูลและก็สร้างความสนุกสนานให้กับเยาวชนในงานมหกรรมในครั้งนี้
เนื่องจากในปีนี้นะครับทางยูเนสโกได้กำหนดให้เป็นปีสากลแห่งแสงนะครับซึ่งแสงซินโครตรอนก็ถือว่าเป็นแสงชนิดหนึ่งเหมือนกันดังนั้นนะครับในนิทรรศการมหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติในปีนี้เนี่ยทางสถาบันของเรานะครับได้มีการจัดนำเสนอแสงซินโครตรอนที่มีการนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับงานด้าน นวัตกรรมใหม่ๆเช่นการผลิตไข่มุกสีทองนะครับหรือการนำไปใช้ในด้านฟันการผลิตฟันเฟืองขนาดจิ๋วครับไฮไลท์ของเรานะครับจะเป็นการที่จะนำเสนอนะครับเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนให้ง่ายนะครับให้ผู้เข้าชมนะครับทั้งเยาวชนนะครับและผู้สนใจทั่วไปเนี่ยได้รับทราบถึงเทคโนโลยีซินโครตรอนให้ง่ายโดยการที่เรานำเสนอเป็นอุโมงค์แสงนะครับซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยจะอธิบายถึงแสงซินโครตรอนคืออะไรนะครับและขั้นตอนในการผลิตตลอดจนการนำเสนอผลสัมฤทธิ์นะครับจากการที่ใช้แสงซินโครตรอนให้ทุกคนได้สัมผัสได้เช่นการเห็นไข่มุกสีทองของจริงนะครับการเห็นการประยุกต์ใช้เม็ดพลาสติกนะครับในการสร้างหุ่น ยักษ์ขนาดใหญ่นะครับหรือการนำเสนอที่มาที่ไปกระบวนการผลิตแสงซินโครตรอนโดยใช้ เทคโนโลยีด้านโฮโลแกรมครับผมก็ขออยากเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับที่เดินทางมามหกรรมวิทยาศาสตร์ในปีนี้นะครับเชิญชวนมาเยี่ยมชมบูธของสถาบันของเรานะครับท่านจะได้รับทราบถึงเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนว่ามีประโยชน์อย่างมากในชีวิตประจำวันของเรานะครับทั้งด้านไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านยารักษาโรคหรือนวัตกรรมในการสร้างแม้กระทั่งที่ผมบอกคือไข่มุกสีทองนะครับทุกท่านจะได้รับทราบถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไกลตัวแต่จริงๆแล้วซินโครตรอนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวของทุกคนมากครับ
อย่างไรก็ตามจึงขอเชิญชวนเด็กๆและเยาวชนและประชาชนทุกท่าน รับชมนิทรรศการดังกล่าวในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ขอบคุณผู้สื่อข่าวพิเศษด้วยนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆแบบนี้ที่เกิดขึ้นในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนต้องบอกว่าอิจฉาน้องๆในปัจจุบันนี้ค่ะมีโอกาสที่จะได้ศึกษาหาความรู้จากองค์ความรู้ต่างๆที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอบให้หากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะณเวลานี้ค่ะยังมีโอกาสที่จะไปเที่ยวชมได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะที่ Challenger เมืองทองธานีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะคะเป็นองค์ความรู้ที่เราจะได้รับความสุขสนุกสนาน และก็ได้ความรู้กลับบ้านไปพร้อมกับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาฝากนะคะวันนี้เรียกว่าเต็มอิ่มมากๆกับภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งแบบที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนั้นส่งตรงมาจากสถานที่เลยนะคะในงานนั่นเองค่ะต้องบอกว่าน่าอิจฉาจริงๆนะคะกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ทางทีมข่าว Most News ของเราจะนำมาฝากทุกวันจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของการจัดงานเพราะนี่คืองานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั่นเองค่ะวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วนะคะเราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ